สวัสดีนะครับ Dusit รถมือสองวันนี้พามาชมเจ้าตัว เทน่านิวนะครับ เป็นชุดสีแท้นะครับนี่เห็นไหมมีแต่มีร่องรอยบ้างเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อันนี้เล่มโอนภาษีเพิ่งขาดนะครับ ล้อแม็กแท้เอ็นไกนะครับเป็นไม้ส้มแท้ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ ไปโอนได้เลยนะครับเจ้าของ ยังอยู่นะครับล้อแท้เอ็นไกนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องมีท่อมันจะมีรั่วนะทุกคนนะ นี่นะครับท่อรั่วตรงนี้นะ ปลายรั่วนะ เครื่องดีมากนะครับ ไม่มีดังเลยนะครับ ชุดสีแท้นะครับ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับเบรกหน้าหลังอ่าเบรกหน้าใช้ได้เบรกหลังใช้ไม่ได้นะครับ แตรใช้ได้นะครับ ปลอกแฮนด์เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ คันนี้ผมอ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ สวยมากนะครับไม้ส้มนะครับหายากนะครับ